รถกระบะ 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้รุ่นใดที่ควรค่าแก่การเสียเงินมากที่สุดนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยอันรวมในเรื่องของเหตุผลข้อมูลต่างๆ นานามาบอกและดูตัวเลือกที่ดีที่สุดไว้ให้กับพี่ๆทุกท่านแล้ว อันขออนุญาตนำเสนอตัวนี้ฮะ Revo 2.4 ตัวท็อปโฉมปัจจุบันนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรถปี 22 ครับ ไมล์ 40,000 โล ถ้าเกิดอย่างที่อันบอกในช่วงตอนต้นกับพี่ๆว่า 800,000 ถึง 940,000 950,000 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเลทตัวนี้เราจะไม่พูดถึงป้ายแดงนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดอย่างป้ายแดงเราตั้งงบไว้ 800,000 940,000 950,000 เราซื้อไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ ป้ายแดงมือหนึ่งราคามันอยู่ในหลัก 1 ล้านต้นๆ เพราะนั้นตรงนี้เราต้องพูดกันในมือสองและมือสองแต่ได้สภาพเทียบกับมือหนึ่งได้ เพราะนั้นตัวนี้จะเป็นปี 2022 ที่ภูมิใจนำเสนอเลยครับว่าเราจะเสียเงินในการเป็นหนี้ ทั้งที แม่งคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราตัดสินใจไปแล้วแน่นอน ตัวนี้เนี่ย สังเกตเห็นอะไรไหมฮะว่ามันเป็นตัวท็อปและเป็นตัวปัจจุบันด้วย ถ้าเกิดไม่รู้เดี๋ยวบอกให้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์และก็ Daytime Running Light สำหรับโฉมใหม่ไฟตัวท็อปจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ชุดตัดหมอกด้านล่างเป็นยังไงครับ เป็นหลอด LED เห็นปุ่มสีขาวไหมฮะ ปุ่มสีขาวนี่คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า มีให้ด้วยกัน 2 จุดนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยหลายคนบอกว่า เฮ้ย รถกระบะรีโวมันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า เพิ่งเริ่มจากตัวนี้หรือถูกต้องครับ เพราะว่าในระยะเวลาหลายปีที่อันขายรีโวมา ไม่เคยมี4ประตูรุ่นใดมีเซ็นเซอร์แบบนี้เลย แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ กล้องมองรอบคัน 360 องศาครับ และมันไม่เหมือนในสมัยก่อนหน้านี้ด้วย ตรงที่ว่าไม่ได้จำเป็นแค่เฉพาะต้องเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นถึงจะสามารถดูรอบคันได้ มันสามารถกดดูได้จากตัว multifunction ได้เลย มาดูเครื่องกันหน่อยดีกว่าครับ เครื่องยนต์เนี่ย 2.4 ลิตร ในรหัส 2GD 2,393 ซีซี 150 แรงม้าเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้มันจะมาบวกเพิ่มในเรื่องของตัวแรงบิด 400 นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะฮะ เดิมสนิทใสกิ๊กกิ๊ก อันบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดมาดูคันนี้ตัวจริงพร้อมๆกับอันที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ไม่สวยอย่างที่อันได้มีการบอกไปดิสเครดิตอันได้เลย อันขี้โม้อันพูดไม่จริงอันพูดเกินไปอันอวยเกินสรรพคุณ จะฟ้องอันอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันยินยอมที่จะให้ตรวจสอบยินยอมที่จะให้มาสัมผัสและทดลองขับได้ด้วย ถ้าเกิดอย่างถามว่าสิ่งใดที่เราควรรู้กับตัวรุ่นนี้บ้าง 1. Warranty ศูนย์เหลือโตต้ามีการปรับ warranty ใหม่ก็คือจะเป็น 5 ปีกับอีก 150,000 โลนะครับแล้วก็การรับประกันหลังการขายของทางร้านเรามีเดี๋ยวน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ ระบบไฟทุกอย่างอันเช็คให้ใหม่หมด รถอย่างในปัจจุบันเนี่ยถึงจะเป็นกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้ แต่สิ่งที่มันเพิ่มมาก็คือจะเป็นในเรื่องของระบบไฟฟ้ามันเยอะ นะครับอย่างที่เราเห็นสำหรับตัว body ด้านหน้า ว่ามันไม่มีเพจมันไม่มีสติ๊กเกอร์มอกเดี๋ยวอันเน้นให้ฟังในคลิปนี้ด้วยคิ้วซุ้มล้อจะเป็นสี two-tone ถ้าเกิดรีโวเนี่ยพอเวลามันเป็นตัวดำด้านเนี่ยมันจะเป็นดำด้านประกายมุก แล้วก็ตัดด้วยเทา metallic นะครับแม็กอลอยสี two-tone เหมือนกันนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวขอบ 18 ยางที่ใส่มานะครับจะเป็นยี่ห้อของดันลอปตัวนี้ยางปี 22 สัปดาห์ที่ 31 นะฮะดอกยังเหลืออีกเยอะหลายปีสบายสบายสบายเลยครับตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัว disc ข้างหลังจะเป็นตัว drum เพราะฉะนั้นในเรื่องตัวระบบเบรกต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ smooth แล้วก็เอาอยู่ในทุกการขับขี่แน่นอนนะครับถามว่าเฮ้ย ถ้าเกิดพี่ซื้อรถในราคาแบบเนี้ย พี่เลือกเป็นตัวขับ4ไม่ดีกว่าหรืออย่าเพิ่งมองในมุมนั้นครับเราต้องคิดก่อนว่า step ในการใช้งานของเราเนี่ยเราเป็นคนที่ออกแนว adventure หรือเปล่า ถ้าเกิดเราเปล่าเราต้องการเพียงแค่4ประตูมาใช้งานเป็นของส่วนตัวอันว่าแบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราวัดในเรื่องของพละกำลังเนี่ยรีโวมันไม่ได้เน้นในเรื่องตัวการประหยัดเยอะหรอกครับแต่มันก็กินไม่ได้น่าเกลียดแต่คราวนี้มันจะเน้นในเรื่องของตัวพละกำลังเนี่ยเยอะกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยอัตราเร่งอะไรทุกอย่างคือมันเฟี้ยวหมดนะครับแล้วก็กล้องอยู่ใต้กระจกมองข้าง อีกอย่างนะที่สำคัญนั่นคือในเรื่องของตัวระบบ safety Bi-Sport ตัวนี้มี Bi-Sport มาให้ นะฮะทั้งกระจกด้านซ้ายและกระจกด้านขวามีมาเป็นตัว Bi-Sport มาให้ มือเปิดโครเมียม 4 บาน แล้วก็จะมีเป็น Smart Entry ทั้งด้านซ้าย และก็ด้านขวามือ ฟิล์มเนี่ยติดมาตั้งแต่ตอนแรก แต่ไม่ใช่เป็นตัวเบอร์ทึบ จะออกในแนวของค้ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็บันไดข้างเป็นสีดำด้าน อันให้ดูตัวออปชั่นภายใน และอันให้ดูด้วยว่าเพจอยู่ไหน เพจจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของเสา B ตรงนี้ เพจจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของเสา B ตรงนี้ เสา B ฝั่งซ้ายคือเพจใหม่ เสา B ฝั่งขวาคือสติกเกอร์มอก ส่วนคอนโซลเนี่ยนะครับ จะมีแอร์แบ็กให้ครบทุกจุด พร้อมกับเครื่องเล่นเป็นจอ touchscreen แต่ยังไม่ใช่ touchscreen แบบเต็มระบบ นั่นหมายความว่าจะเป็นตัว touchscreen กึ่งกับอนาล็อกนะครับ ไม่มี Navigator แต่มีเป็น Android Auto มีเป็น Apple CarPlay ตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับออโต้ครับ ซึ่งจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือ Dual Zone เห็นไหมฮะ Dual Zone มีมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็น Power Outlet นะฮะ ซ้ายขวาแล้วก็ตัว USB อีกหนึ่งช่อง ส่วนตัวเกียร์นะครับ จะเป็นออโต้แบบขั้นบันได มีโหมด Change Up Change Down มาให้ ทั้งหมดมีด้วยกัน 6 speed นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Eco Mode ตัวปุ่ม Power Mode ครบหมดเลย กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction แต่มองหลังยังเป็นแบบธรรมดา ไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ ไฟเพดานไฟแผนที่ทุกอย่างครบหมด แล้วก็ตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาว พรมจะเป็นลาย diamond cut ทั้งด้านหน้าและตัวด้านหลังนะครับคราวนี้ขออนุญาตให้ดูตัวตำแหน่งตอนหลังกันสักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาหลักๆเลยนั่นคือเก๊ะคอนโซลกลางเนี่ยจะมีแอร์มาให้ด้วย แล้วก็หลังเบาะจะมีเป็นตะขอไว้หิ้วใส่ของนะครับ มือโหนทุกตำแหน่งมีมาให้ครบทั้งหมด สวยกิ๊บเลย อันแนะนำเลยว่าตัวนี้คือแบบสวยกิ๊บกิ๊บเลยไร้ข้อทิตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวครบรอบ 60 ปีอะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราอยากเรียกมันนั้นมันก็เรียกได้นะครับ แต่สำหรับอย่างของอันในจินตนาการอันคิดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวครบรอบ 60 ปีเนี่ย นั่นคือจะมีการปักนะฮะโลโก้อยู่บนเบาะ แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือมันไม่ได้มีการปักโลโก้ แต่มันมีการติดสติกเกอร์ กับตัวพวกชุดแต่งที่เป็นคิ้วซุ้มล้อ two-tone แบบนี้มันก็คิดได้หลายอย่างนะครับ เพราะนั้นเราอย่าไปเน้นกันในเรื่องของคำว่าครบรอบ 60 ปีอะไรเยอะ อันไม่ชอบแบบอย่างนั้นสักเท่าไหร่ อันนี้อันก็พูดแบบนี้นะ ตรงตรงตรงไปตรงมา ไฟท้าย ถ้าเกิดแบบนี้เขาจะเรียกว่าไฟท้ายตัวท็อป เป็นในลักษณะของเลข 3 หรือว่าตัว E นะครับ ไฟเบรก LED เซ็นเซอร์ถอยหลังนี่แหละครับ จะมีให้ด้วยกัน 4 จุดนะฮะ มีให้ด้วยกัน 4 จุด เพราะนั้นด้านหน้าจะมีแค่ 2 จุดก็ถือว่าโอเคแล้ว ที่เหลือก็จะมาเพิ่มในเรื่องของตัวกล้องมองรอบคันแบบนี้มาให้นะครับ สวยๆ เดิมๆ ใหม่ๆ เนียนๆ นี่คืออันกำหนดโจทย์ไว้อย่างชัดเจนเลย อันกำหนดโจทย์ไว้ให้กับพี่ๆได้เลือกกันอย่างชัดเจนเลยนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดอย่างในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย หลังสงกรานต์มาแล้วหรือเราจะดูแผนยาวไปยันถึงปีใหม่ ในปีนี้รถที่น่าซื้อที่สุดต้องมองว่าเป็นตัวนี้ กระบะมันมีหลายรุ่นถูกต้องใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรายึดและก็อินในเรื่องตัวแบรนด์หลักเนี่ยมันก็ต้องเป็นโตต้า คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกียร์ออโต้ ในความใฝ่หาของคนที่กำลังจะซื้อรถเนี่ยเขาก็เลือกที่จะมองเป็นตัวท็อปสุดหรือว่าตัวรองท็อปขึ้นไป เพราะนั้นตรงนี้เห็นว่าอันตัดสินใจถูก อันคาดการล่วงหน้าถูกว่าพี่ๆต้องการแบบนี้ พี่ๆต้องการอย่างนั้นพี่ๆต้องการตรงนี้นะครับราคา 799,000 บาทนะครับมันมีอะไรนอกเหนือจากการจัดไฟแนนซ์สำหรับตัวนี้อีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ดูผ่านทางในออนไลน์มานั่นคือช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูคลิปอันมาไม่ว่าจะคุยกับเจ้าที่เซลล์ท่านใดก็แล้วแต่ รถในราคา 799 คันนี้อันให้จอง100เดียวใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเครดิตดีเกิน2ปีขึ้นไปดอกเบี้ยทำถูกๆได้เลยครับไม่เกิน3บาทโคตรเฟี้ยวอันนี้ดีจริงๆเพราะนั้นเนี่ยอันบอกเลยนะฮะถ้าเกิดอ่านใจทุกคนได้อ่านไปแล้วแต่นี่ก็ถือว่าขาดอยู่ในพอสมควรนะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าบางคนอาจจะมองในมุมแบบนี้นะครับเพราะนั้นมือสองมันก็ต้องมาเป็นทางเลือกที่เป็นมุมกว้างสำหรับคนที่อยากจะประหยัดการใช้จ่ายแต่ต้องการรถใช้งานที่ดีเหมือนมือหนึ่งอันทำได้ โอเคนะฮะโทรมาได้เลย 0891104954 แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ